สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ Upskill โปรแกรมนะครับที่ เหมาะสมกับทุกท่านนะครับ Upskill โปรแกรมที่ว่าก็คือโปรแกรมโครงสร้างจุลภาคของโลหะนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพการผลิตสู่ระดับสากลนะครับ ในโปรแกรมนี้นะครับทุกท่านจะได้เรียนรู้เทคนิคและวิธีการในการวิเคราะห์โครงสร้างจุลภาคนะครับที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง นะครับในโปรแกรมนี้ท่านจะได้เรียนรู้วิธีการวิเคราะห์ทางโครงสร้างจุลภาคที่เป็นมาตรฐานนะครับสำหรับใช้ในการประเมินคุณภาพ งานโลหะนะครับในโปรแกรมนี้ท่านจะได้เรียนรู้ วิธีการใช้เครื่องมือวิเคราะห์เชิงปริมาณนะฮะที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ จุดเด่นของโปรแกรมเรานะครับก็คือ โปรแกรมเราเน้นสอนการใช้งานเครื่องมือพื้นฐานในโรงงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โปรแกรมเราเน้น การให้เครื่องมือวิเคราะห์นะครับเราให้เครื่องมือวิเคราะห์นะครับ สำหรับผู้เข้าร่วมอบรมติดตัวกลับบ้านไปเลยนะครับเป็นโปรแกรมวิเคราะห์ที่จะทำให้ท่านสามารถทำงานได้ดุจมืออาชีพนะครับทำงานที่ว่าก็คือทำงานวิเคราะห์โครงสร้างจุลภาคนะครับและ มากไปกว่านั้นนะครับผู้เรียนทุกท่านนะครับจะได้รับ โปรแกรมลิขสิทธิ์ทดลองใช้ 30 วันนะครับเป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์แท้จาก โอลิมปัสนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราให้นะครับ โปรแกรมนี้เหมาะกับใครนะครับโปรแกรมนี้เหมาะกับโรงงานที่มีเครื่องมือวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่มั่นใจว่าท่านสามารถใช้เครื่องมือวิเคราะห์นั้นให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ได้หรือยังนะครับโปรแกรมนี้เหมาะกับโรงงานขนาดกลางและขนาดเล็กที่อยากจะพัฒนาตัวเองเข้าสู่มาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับโปรแกรมนี้เหมาะกับกลุ่มผู้ใช้งานโลหะที่ต้องใช้เทคนิคการวิเคราะห์โครงสร้างในการตรวจรับงานหรือ หน่วยงานบริษัทที่กำลังหาเทคนิคในการตรวจรับงานโลหะ นะครับ สำหรับโปรแกรมนี้นะครับได้รับการออกแบบโดยทีมอาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับสาขาวิศวกรรมหล่อโลหะและโลหะการนะครับได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.ชวลิต ลิ้มมณีวิจิตรนะครับ ดร.ก้องเกียรติปุพพรัตนพงศ์นะครับและตัวผมเองนะครับดร.สุภเลิกษ์บุญเทียนนะครับในขณะเดียวกันเราก็ได้ partner นะครับที่มีคุณภาพอย่างทีมงานจากบริษัท Quality Report นะครับเป็นทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์วิเคราะห์โครงสร้างจุลภาคนะครับ ในแบรนด์ของ Olympus นะครับได้แก่คุณวินยูปราสาทวัฒนานะครับคุณสุภกิจหนูทองและคุณธนพลกุณาคำนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ และกำลังตัดสินใจนะครับสมัครเข้ามาร่วมโปรแกรมกับเรานะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทางด้านการวิเคราะห์โครงสร้างทางโลหะวิทยานะครับขอบคุณครับ